อาหารเช้าของเรานะครับข้าวแกง ข้างทางนะครับผม เนี่ย แบบราดข้าวเลยเนาะ ก็พะแนงหมูนะครับแล้วก็พะโล้ พะโล้ นะครับไข่พะโล้ เช้า เราจะไปเที่ยวต่อจะไปเที่ยวไหนนะ
หมู่บ้านถวาย
บ้านถวายครับผม
ดง
หางดง
มาแถมาถึงแล้วหมู่บ้านถวายหางดง เนี่ยมาถึงแล้วมาถึงแล้ว นี่เขาจะมีการ ผลงานไม้แกะสลักสวยมาก สวยงามมาก นี่หมู่บ้านถวาย อำเภอ หางดงจังหวัดเชียงใหม่
ครับตอนนี้เรามาเที่ยวหมู่บ้านถวาย นะครับ หมู่บ้านที่แกะสลักนะครับผม
อ่าอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
เนี่ยเต็มไปหมดเลยเนาะ แต่จุดมุ่งหมายของเรานั้นเราอยากได้ ตัวอินเดียนตัวคาวบอยนะครับผม เนี่ยครับก็มีหลากหลายนะครับผม เป็นเป็นทั้งหมู่บ้านเลยนะครับทั้งหมู่บ้านเลย เนาะเป็นหมู่บ้านเลย นะครับเอาให้ดูเนี่ยหลากหลายนะครับหลากหลาย เป็นไม้แกะสลักทั้งนั้นเลย
อืม
ถนนเดินนะครับเขาก็ขาย เป็นร้านเต็มไปหมดเลยเนาะ
มา
ครับสวัสดีครับช่อง YouTube ครูใหญ่ยาวครับวันนี้ได้มาเจอสถานที่ที่มหัศจรรย์จริงๆนะครับผมอยากให้ท่าน
สวัสดีครับ
มาดูครับผมนี่คือ
บ้านทิพย์มณี
บ้านทิพย์มณีครับผม
เป็นศูนย์เรียนรู้ไม้แกะสลักพิพิธภัณฑ์พระคเนศบ้านทิพย์มณี
นั
เอ่่อเป็นสิ่งที่เป็นเป็นเขาเรียกว่าไงเอ่อเป็นที่รวบรวมเอ่องานแกะสลัก
น อืม
ฝีมือชั้นครูเอ่อรวมไว้ที่นี่ มีเยอะมากหลายพันชิ้นหลายหมื่นชิ้นเอ่อมีทั้งศิลปะเขมรไทย ฝรั่งเอ่อและซัปเปอร์พวกนี้นะและฮินดูก็พระคเนศเป็นหลัก มาที่นี่จะได้เรียนรู้ แต่ละวันใช้ไม่เหมือนกันนะครับวันจันทร์วันอังคารพุธพฤหัสไม่เหมือนกันอ่าเดินไปเดินเที่ยวข้างในโอ้มีเจ้าไก่มารับเลยฮะ
โอ้โหดีดีดีบุญเลย
อ่านี่เป็นฮวงจุ้ยของของจีนของเราเลยนะครับ
บุญเหรอบุญเหรอ ครับผม
ไก่สีขาวโอ้มันมีหลายอย่างนะคุณพ่อ
อืม ครับ
โมกนำชัยไผ่นำโชคอันนี้เขาเรียกว่าการวางฮวงจุ้ยด้วยนะเอ
ครับผม
อเห็นไหมสวัสดีเขมร
อืม
นี่
ก็เห็น
อ๋อนี่นี่แม่กำลังมาดังได้ท้าวเวสสุวรรณเออ
โอ้โห
โอ้ยมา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 
นะ เปิงขนาด
สวัสดีอันนี้นี่นี่อันนางอัปสราคุณแม่นี่แม่ผู้หญิงอัปสรา
อัปสราคนงามคนงาม
เออ สวัสดีนี่สวัสดี เห็นไหม
เอามาละ
โอ้ยมีเยอะแยะมากมาย
เออ
ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเอง
น่า
เอออันนี้เป็นส่วนหนึ่งของที่ให้ถ่าย
ครับ
ใช่
รูปได้เอออันนี้ไม้รางน้ำคุณแม่ไม้รางน้ำของของ ของเก่าไม้รางน้ำที่สมัยก่อนสองร้อยปีไม่มีซีเมนต์ครับใช้เจาะเจาะ
นี่นะ โอ้โอ้โห
เจาะไม้ต้นเป็นต้นเลยครับแล้วเข้าไป
ต้นเลยอ่ะ
จากฝั่งหนึ่งไปฝั่งหนึ่งน้ำไหลนะเออนี่นี่นี่งาน abstract ของอาจารย์
อาจารย์เนี่ยคะ
ช่วงมูลพินิจเออ
นี่โอ้โหอย่างเปิงเลยเนาะ
สวยไหม ยังคือไหม
โอ้โห
เป็นกล้ามเนื้อ
เปิงแต่เปิงว่าวะ
เออเออกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อเออครับกล้ามเนื้อ
นี่เหรอ อ๋อ
อ่าอันนี้เห็นไหมอันนี้สวยเก่าเก่ายิ่งสวยครับ ฝรั่งชอบสกปรกคนไทยชอบ lacquer color
โอ
อันนี้อันนี้แกะใหม่นะคุณพ่ออันนี้แกะใหม่อันนี้อยู่นี่ยี่สิบปีแล้วนะ
้ โอ้หมดแล้ว
ไอ้อันนี้พระประจำวันเกิดของเรานะครับพระวันพุธกลางวันเออ ทำบุญกับใครเหมือนไฟตกน้ำ
เหมือนใช่ใช่
โอ้
<laughs> มามาตรงนี้เลยครับ
อ่ะ อ่าอธิบาย
เปิง
เชอเวิร์ก
ทางนี้หน่อยครับนี่
โอ้อันนี้สวัสดีต้อนรับ
ไหนไหนไหน
เอ่อต้อนรับสวัสดีเอ่อเขาเขาจะเอาอารมณ์ผู้หญิงคุณแม่อารมณ์ผู้หญิงจะไม่เหมือนกัน
เออ
one unique
ว้าเนาะ
เออไม่เหมือนกันนะครับคุณพ่อแพนแพนไปเรื่อยๆเออเห็นไหมอันนี้อันนี้อันนี้ของเก่ามากเลยสิบปียี่สิบปีเอ
หลากหลายอารมณ์หลากหลายอารมณ์ หลากหลายอารมณ์ โอ้โห เนาะ
อ สวัสดี ของเก่าเออ
สวัสดีเจ้า
เออ มาดูตรงนี้อยู่ไหนไหมอันนี้ลูกช้างสายสัมพันธ์ลูกช้าง
เหมาะเหมาะมาทางนี้
ลูกช้างหัวจะทุยเอ
เนี่ย เนี่ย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 
อสวยมาก
นู่น
สายสัมพันธ์
โอ้โห
เออ
จะขึ้นไปทางไหนกันน่ะ
เออมันจะไปแอวหามป้อมันแม่มัน
โอ้ย
<laughs> ไปขอสตางค์ป้อมันกับแม่มัน
นั่นน่ะ นักแต่ว่าว่า
<laughs> สวยไหม
โอ้
สวยมาก
งวงกับ
ย
สวยมาก
งวงกับตาไปจะไปด้วยกันนะครับงวงล้งก็ตาลงงวงขึ้นก็ตาขึ้นนี่ครับเนี่ยนะครับไม่ไม่ไม่ใช่มันไปเรื่อยเปื่อยนะเออ
โอ โอ้โอ้อ่าอ่าอ่า เตี่ยเตี่ยดู นี่นี่ดูงวงด้วย
งวงเหมือนมือเนี่ย
เออ
ตาไปกับงวงเห็นไหมเนี่ยงวงเห็นไหมงวงม้วนมาอันนี้อันนี้ชูอันนี้
เออเออ โอ้
happy money come
อาจารย์ โอ้ว้าว สุดยอดเลยสุดยอดเลย
สัตว์เป็นไม้มงคลเออเห็นไหมมีน้ำพุด้วยขวาต้องมีน้ำพุช่องเข้าช่องเข้าบ้านเราต่างๆก็มีน้ำพุคุณพ่อ
โอ้โหเนาะ โอ
เออ
้
คุณพ่อแพนไปทางเอ่อไม้ต้องบ่องหน่อยเออเห็นไหมเออที่ไม้ร่อนรั้วระหว่างสองข้างอ่ะประตูรั้วเออสวยมาก
โอ้โห อืม
คุณต้องมาเลือกเองต้องมาจิ้มเอง เตรียมเงินอย่างเดียวมาจิ้มเองเออ
มาจิ้มเองมาจิ้มเอง
เผื่อไปเอ่อมาช่วย ศูนย์เรียนรู้หน่อยตรงนี้ตรงนี้ไม่มีเงินเข้า ค่าน้ำค่าไฟ
เออ
สวยมากคุณพ่อดู
โอ้โห
ครับผม
อารมณ์อารมณ์เห็นไหม
สวยงามสวยงามมาก
ป่าป่าไปตรงนี้
นี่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 
โอ้นี่อันนี้เออนี่จะอธิบายหน่อยหนึ่งเอออันนี้
ครับผมอ่ะ
ทางบ้านพ่อนั่นแหละครับทางไหน
อาทิตย์ ครับผม
ฮะ
ทางที่ไหนนะ
เขมรเขมร
อิสเขมร
เออเขมรใช่ไหมอันนี้ราหูอาชีพเอ่ออาหารของเขาคือพูดผีปีศาจวิญญาณร้าย
อืม โอ
เขาชอบไว้ในสวน
้
ที่เราสองสามเดือนไปทีหนึ่งสี่ปีห้าปีไปทีหนึ่งเขาจะให้เอ่อให้ราหูนี่รักษาที่สถานที่แห่งนั้น
เนี่ย อ๋อ
อาหารของเขาคือ วิญญาณร้ายพูดผีปีศาจและคนชั่ว
โอ้
ศัตรูหมู่บ้านวินาศสันตุ
น่ากลัวน่ากลัว <laughs> นี่คือเก็บหมดอ่ะอย่ามาใกล้อย่ามาใกล้เนาะ
นี่อีกครับเออ เออ
บื้
ราหูเป็นองค์ประกอบของเทวะเทเทเทพเทวดาทั้งหมดเออนี่สวยมาก
ย โอ้โหราหูจัดการตึงหมดเลยเนาะ
เออ
โอ้โหนี่นี่ช้างช้างพอช้างพออย่างน่ะ
เอออันนี้อันนี้เป็นอันนี้ช้างสายสัมพันธ์
อันนี้อันกลางนี่อย่างเนี้ย
เอาไว้เลยลูกเออ อันนี้อันนี้เป็นเอ่อกล้วยไม้
โอ
มันจะมีหลายพันธุ์นะออคิด
้
ออคิดเอื้องไม้นาเออ เออฟ้ามุ้ยมันจะมีต้องหลายละเราเราเป็นเป็นคนคุมเรื่องการออกแบบเราจะไม่ให้เหมือนกัน
โห อ๋อ
เรามีหลากหลายพันธุ์มันจะดูสวย เออคุณป้าพันธุ์ทางนี้อีกโอ้โหสวยมากคุณพ่อ
อ๋ออย่างสวยเลย
คุณพ่อเอาเต็มที่เลย
พอดีคุณพ่อ
อื ม
อันนี้สวยมากอัปสรา
อันนี้ นาง นางอัปสรา
นางอัปสราอับสร
อัปสรอัปสรา
เออเอออัปสราแดนซิ่ง
ฝรั่งเพื่อนจะชอบแบบนี้เนาะสีมันต้องนั้นเนาะ
เออ เอาไซส์
เราต้องคัดให้เปิงเลย
โอ้ขาดเทเกี้ยงเลยไม่ต้องขาด
แล้วแล้วเสาเสานี้ล่ะ
โอ้อันนั้นโฮมสเตย์
ฮะ
ได้ได้แรงดลบันดาลใจจากอ่า เพลงจรัลมโนเพ็ชรบ้านบนดอยบะมี่แสงสีเออ
โอ้บ่มีแสงสี บ่มีทีวีบ่มีน้ำประปา
มีน้ำประปา
บ่มีเนื้อสันผัดน้ำมันหอยคนบนดอยชอบกินข้าวจ
ข้าวจี
ี
มีแอร์ สวยมากข้างบนนั้นมันดาราครับว่าเออมันดารานั้นอันนั้นใช้ระบบดอกบัว
โอ้โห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 ใหญ่เหรอ
มันดารา
สูงสูงนะโอ้โหยังสูงเลยอะ
สวยมากคุณพ่อ
โอ้
ผมให้ท่านดูยาวๆเลยนะครับผม
ช่วง
เออยาว
เป็นบุญตาถ้าท่านไม่ได้มาเที่ยวก็เหมือนได้มาเที่ยวกับเรานะครับผม
วันนี้อาจารย์อาจารย์ บอกเองพูดเองนะเนี่ย
นี่ระดับปรมาจารย์เลยครับ มา
ช่วงอะไรอย่างพญา
อธิบายนะครับ
อะไรอย่างช่วงอะไรอย่างอาจารย์น่ะ
ภาพแกะสลักแต่ละ
ๆนะ
ชิ้นแต่ละชิ้นนะครับ
ข่วงข่วงพญาคือคือที่เป็นข่วงข่วงหมายถึงลานลานลานฉลาดของคนล้านา
ช่วงพญา นานนะ อ๋อข่วงพญา
ข่วงพญาคือความหู องอดีหัวดีนะกะข่วงพญาพญาคือปัญญาพญาปัญญา
อ๋อข่วงพญา ปัญญา ทำให้ปัญญาเกิดดีเนาะ
เอ่อปัญญาเกิด
โอ้เนาะ
คลิปนี้พิเศษเลยนะครับ
อ่า
เออข่วงพญา
เพื่อ เอฟ ซี YouTube ผมทุกท่านเลย
นี่อาจารย์
นะครับเป็นบุญตา
มาเชียงใหม่ถ้าไม่มาทิปนียังไม่ถึงเชียงใหม่
นานฟังอาจารย์นะฟังอาจารย์นะ
เอ อ เออ ฟังอีกทีหนึ่งเห็นไหม
เออ
สืบทอดมรดกแหล่งกำเนิดถิ่นถวายเนี่ยถิ่นเนี่ยครับเออเออ
พวนพวนถวาย
อันนี้อันนี้เอ่ออำเภอหางดงเนอะเออ
อำเภอหางดง อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่เจ้า
ถ้าจะมาก็เบอร์โทรติดต่อได้เป็นหมู่คณะได้ศูนย์
มีได้มีได้
แปด หนึ่ง แปด แปด สาม แปด ศูนย์ แปด ห้า
อยู่นี่มีตัวเจ้าอาจารย์
เออและมีงานบุญใหญ่ ปีละครั้งเนี่ยเดี๋ยวแพนไปที่คเนศขึ้นสี่ข้ามเดือนสิบทุกๆปีจะมีคนมามาบวงสรวงที่นี่ครับมาลูกศิษย์ลูกหาก็ทีมทีมมาที่นี่ฮะขึ้นสี่ข้ามเดือนสิบ
อ๋อ อ๋อ บวงสรวงไหว้ครูพระพิฆเนศ
บวงสรวงที่ที่เนี่ยครับเออพระคเนศ
หน้าบ้านทิพย์มณี
เออแล้วอยากรู้ที่ผ่านผ่านมาก็เข้าที่ Facebook ก็ได้
อืมนี่นี่
K A S E M
ไหนไหน เฟซบุ๊กมีไหนเฟซบุ๊กมีไหน
แล้วเคาะตัว T เออไม่มีครับไม่มีที่นี่
เฟซบุ๊กมีก่อนโหยังบ่ใส่ไว้
เออมีมีมี K A S E M
นี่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 
แล้วเคาะตัว T ใหญ่ขึ้นไปมันจะขึ้นทิพคำมาเออ
ทิพย์มณีทิพย์คำมา
เออทิพคำมาเออ
เออทุกอย่างเบสเซ็ตวันนี้
เออ
เป็นบุญตานะครับ
อาจารย์มา อาจารย์มา present เองเนี่ย
เป็นบุญตาผมได้มาถ่ายทำแล้วจริงๆแล้วไม่ได้อนุญาตให้ถ่ายทำ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เออ
นะครับท่านอาจารย์ได้อนุญาตให้ผมถ่ายทำเป็นพิเศษเพื่อจะเผยแพร่ให้
คือท่านก็แบบ อยากเผยแพร่อยากให้เห็นอยากให้ดู
พี่น้องชาว YouTube ของผมที่ติดตามผมเนี่ยได้เห็นนะครับมันมามหัศจรรย์จริงๆ
อ่า ถ้าทุกคนอยากจะดูอย่างใกล้ชิดต้องมาด้วยตนเองมารับพลังด้วย
เนาะ ครับ
ลงเครื่อง
ตนเอง
มหัศจรรย์จริงๆครับ
บินสิบห้านาทีก็ถึง
แม่นล่ะ
ครับขอให้ท่านได้มาเที่ยวที่นี่นะครับผมมาหมู่บ้านหมู่บ้านอะไรนะ
โอ้โห
บ้านถวาย
บ้านถวาย
บ้านถวายครับผม
อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
เข้ามาใกล้ๆเดี๋ยวผมจะให้พรทุกคน
ครับ
มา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 ตั้งจิต
เจ้า
อ่ารับพรนะครับรับพรทุกท่าน
นะ
เออโอ้โหมัน
นะครับผม รับพรสา
โอมสีคเนสายะนะมะชยะคะเนชะชยะคะเนชะชยะคะเนชะเทวามาตาชากีปราปตีปีตามหาเทวาสาธุวันกาโกคะระเทสินทุระเสเทมุเสกีอังสุริอังธนโกอังไคตตโปรกายาพระนะนะโปรกตังพุทธินะพระมายาสาธุสาธุองค์ปู่คเนศปรางสวิสุขจงส่งผลดลบันดาลให้ข้าพเจ้าที่ดู
อืม
YouTube ของไอเฮียมั่งคั่งร่ำรวยรวยทรัพย์มหาศาลเป็นทานตรณะทำกิจทั้งปวงที่ตั้งใจไว้ให้สำเร็จฉับพลันทันใดแคล้วคลาดจากพยันตรายทุกสิ่งทุกอย่างทั้งปวงไม่ว่าภายนั้นจะเกิดจากมูลเหตุใดๆให้ดับสิ้นสูญไปขอความสวัสดีและมหาลาภจงมีแก่ตัวข้าพเจ้าลูกเมียข้าพเจ้าสถาบันกรมกองบริษัททางร้านกระทรวงที่ข้าพเจ้าอยู่เจริญรุ่งเรืองจะไปด้วยเทินทุกคนสูดหายใจยาวๆลึกสบตาท่านองค์ที่สองอย่าลืมแม่รัศมีนะครับโอมชัยศรีรัศมีมาตาขอแม่รัศมีโปรดเติมเต็มความสมปรารถนาแก่ข้าพเจ้าอย่างต่อเนื่องต่อไปตลอดกาลด้วยเถิดนะทุกคนรับเงินจากแม่รัศมีนะครับ ทุกคนว่าตามผมนะขอคำขอของข้าพเจ้า
ขอคำขอของข้าพเจ้า
จงเป็นผลสำเร็จ
จงเป็นผลสำเร็จ
ผลสำเร็จ
ฉับพลันทันใดด้วยเถิน
พันทันใดด้วยเทิน
กับด้วยเธอ
สาธุ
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 สันติ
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 โอมนมัสเต
โอมนมัส
โอนมัสเต
ขอให้ข้าพเจ้าที่อยู่ดู
เต
YouTube นี้เจอศักราชใหม่
ขอให้เจ้า
โปรเจกต์ใหม่สดใหม่ธุรกิจใหม่บ้านหลังใหม่รถคันใหม่ connection ใหม่จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าอย่างต่อเนื่องต่อไปต่อกาลด้วยเถิน
เทิน
สา
โอมนมัสเต
โอมมัสเตมัสเต
เรียบร้อยเจริญสุขทุกคนนะครับ
สา ธุสาธุสาธุสาธุ
เรียบร้อยนมัสเตอันนี้ขอมอบให้คุณแม่ขอแม่คุณแม่ไปเผยแพร่
เออขอบคุณ
เออ
สา
เจ้า
ธุสาธุ
โชคดีนะครับโชคดีทุกคนนะคัรับ
คร บคร
เอัอวันนี้อาจารย์
บ
เจริญสุขทุกคนครับ
พิเศษ วันนี้พิเศษอาจารย์
ครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษเลยนะครับขอให้ท่านได้มาดูมาชมด้วยตัวเองผมมีบุญแล้วครับที่
นมัสเต
อ่า
ผมได้มาดู ถ้าหากท่านอยู่ไกลก็ดูช่อง YouTube ของผมนะครับถ้าหากท่านอยู่ใกล้ครับขึ้นเครื่องบินมาเลยที่เชียงใหม่
แต่ถ้าท่าน อ่าได้มาด้วยตนเอง
มาหมู่บ้านถวายนะครับผมเข้ามาชม
มารับพลัง อ่าด้วยตนเอง
ด้วยตัวเองนะครับว่าจะมหัศจรรย์ขนาดไหนจะอลังการขนาดไหน
อ่าคุณต้องมาสัมผัสด้วยตนเอง
ที่เราถ่ายเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับเศษเสี้ยวนะครับผม
ส่วนเดียวส่วน เท่านั้น
มากมายกว่านี้นะครับที่เข้าไปในข้างในนะครับผมแต่ผมได้เข้าไปสัมผัสและไปเห็นมาหมดแล้วนะครับอยากเชิญชวนนะครับผม
ถ้าคุณอยากรู้อยากเห็นคุณต้องได้มาด้วยตนเอง
ครับโอเคสาธุ
สาธุนมัสเต
นมัสเต